เป็นดาราได้เนี่ย
ได้เลยครับจะมาตัดทรงนักเรียนครับ
แต่ทรงนักเรียนอุ้ย skinhead ไปเลย
ตัดทรงนักเรียนแผนใหม่ครับเดี๋ยวดูนะครับ
เอาเห็นไหมเอาทรงนักเรียนเห็นไหม เอาตังค์มาซื้อเอ็มร้อยโซดาก่อนผมจะรีบ
ครับก็เอาตังค์กับเขาเนี่ยเลยครับ
อาจารย์ เอาจะเอาตังค์ทำไมโอ้ยแกขับหาว่าไปกันว่า
มันมี 20บาทมันมี20 บาท
เกรงใจแกเหมือนกัน เอา 20 บาทกลับมาผมคิด
ครับอันนี้เป็นวิธีการตัดผมใหม่โดยขุนโชติ
ครับผมเนี่ยต่อไปเนี่ยช่างโชติ ช่างโชติจะมาช่วยงาน
ไม่มี
ลุงอ้อนแล้วนะครับ เพราะว่างานแกเยอะเยอะมากเลยเยอะแกประมาณนี้แกบ่นปวดขาครับ
เขามากวนผมเหรอครับ
ตอนนี้อยากได้คนนวดขา
เขามา
นวดแขนนวดขานวดขาหนึ่งขาสองขาสามนวดหมดเลยนะครับ
เอามากิน
ถ้านวดดีนะครับ จ่ายไม่อั้น เงินเพียบในธนาคาร
ครับ
อาจารย์ออน
ครับผม ขอบคุณมากครับเป็นวิธีการตัดทรงนักเรียนแบบช่างไม่เป็นงานนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ ครับผม ผมเสียดายมากเลยครับว่าตัดผมออกเป็นทรงนักเรียน ดูนะครับสำหรับช่างที่ไม่เป็นงานนะครับผมบอกคนเป็นแล้วมันก็ไม่ต้องดูผมหรอกครับเพราะผมเป็นคนสายบ้าสายฮาครับ นี่ครับทรงนักเรียนเราจะขึ้นแบบทรงดาวอังคารก่อนก็ได้เนาะครับเนาะ นี่ครับ ขึ้นแบบทรงดาวอังคารก็ได้ นี่ ครับ อันนี้ครับสำหรับคนไม่เป็นงาน ครับทรงนักเรียน ทีนี้ถ้าเอาเป็นทรงนักเรียนแปลงร่างเราก็จะเอาเป็นทรงนักเรียนไอ้แหยมอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ นี่คือทรงนักเรียนไอ้แหยม ดูนะครับ ทรงนักเรียนไอ้แหยมก็ได้เนี่ย ปึ๊บ นี่เห็นไหมครับทรงนักเรียนไอ้แหยมครับชื่อทรงนักเรียนไอ้แหยมเขาขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วด้านหลังเนี่ยเราจะทำเป็นทรงนักเลงก็ได้ครับนะนักเรียนนักเลงทรงเดียวกัน อันนี้ทรงนักเลง เราก็ตัดข้างหลังอย่างนี้ นี่ พอเราได้ทรงนักเรียนนักเลงเราก็ทำอย่างนี้ อันนี้ทรงนักเลงนะครับเนี่ยข้างหลังนะ ข้างๆกึ่งดาวอังคารข้างบนนี่กึ่งปลาไหลหักลัง วิธีตัดของช่างอ้อนมันตัดง่ายมากนะครับปลาไหลหักลัง รวมลงมาแล้วมาเป็นนักเรียนแล้วมาเป็นนักเลง ชื่อทรงนี้เขาเรียกทรงนักเรียนนักเลงไอ้แหยมนะครับ ดูวิธีตัดอีกแบบหนึ่ง ดูนะครับ เอาเบอร์2ใส่กับฟัน ครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูครับ ทรงนักเรียนนักเลงแล้วก็ไอ้แหงมครับ ทรงนักเรียนนักเลง แล้วก็ไอ้แหงม ชื่อทรงนะครับ รวมกันนักเรียนนักเลงไอ้แหงม นี่คือนักเรียนขึ้นอย่างนี้นะครับ ทรงนักเรียนปื๊ด ทรงนักเรียนนักเลงไอ้แหงมรวมกันนะครับ อันนี้ทรงนักเรียนครับ วิธีตัด โดยใช้เบอร์2เป็นตัวสวมเข้าไป อย่างนี้ ชื่อทรงนักเรียนนักเลงไอ้แหงม ดาวอังคารโหม่งโลกอย่างนี้ก็ใช่นะครับปึ๊บ ปึ๊บ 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 อันนี้คือทรงนักเรียนนะครับ อันนี้ไอ้แหงมด้านข้าง แล้วก็นักเลงด้านหลัง นักเรียนนักเลงไอ้แหงมทรงนี้นะครับ แล้วก็ทรงปลาไหลหักรัง แล้วก็ทรงนักเรียนก็ไถอย่างนี้ ใช้เบอร์2เป็นตัวไถ มันรวมกันทั้งหมด3 4 5ทรงคือ5สายพันธุ์นั่นแหละครับพม่าง่อนไทยเชิงก็อันนี้แหละครับ ตัวนี้แหละครับ ทรงพม่าง่อนไทยเชิงครับ คนมาตัดก็หล่อมากชื่ออะไรครับ คนมาตัดครับ
เทนครับ
ชื่ออะไรนะ
เทนครับ
เทนนะโอ้ดูหน้าตายิ้มหน่อยครับทรงนักเรียนนักเลงแล้วก็พม่าง่อนไทยเชิงไอ้แหงมไอ้จุกอยู่ในทรงเดียวกัน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ชาวเน็ตครับ ทรงซามูไรญี่ปุ่นนะครับทรงซามูไรญี่ปุ่นนี้รู้สึกว่าจะเป็นนักรบแบบคล้ายๆ เหมือนทรงกัปปะทรงกับทรงกับ